สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่นะคะ มาในหัวข้อเรื่องทุจริตขายวัคซีนบางซื่อ รายงานข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ที่สถานีกลางบางซื่อ รองนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหา เป็นนายหน้าเก็บเงินผู้มารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ร่วมกับกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลาง และกองบังคับการตำรวจรถไฟ จับกุมผู้กระทำผิดเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ที่มาฉีดวัคซีน ซึ่งแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ ผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนได้สังเกตเห็นความผิดปกติในส่วนของจำนวนยอดผู้ลงทะเบียนฉีดวัคซีน โดยพบความผิดปกติ สอง ประการคือ หนึ่ง พบว่ามีการนัดล่วงหน้าจำนวนสูงผิดปกติ มากกว่าจำนวนที่เจ้าหน้าที่ของศูนย์ เป็นผู้นำเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลด้วยตนเอง สอง พบความผิดปกติของช่วงเวลาในการอัปโหลดข้อมูลการนัดล่วงหน้าเข้าสู่ระบบ โดยหลัง ยี่สิบสอง นาฬิกาของทุกวัน กลับมีข้อมูลอัปโหลดเข้าสู่ระบบส่งข้อมูลนัดหมายล่วงหน้าอีกจำนวนมาก ประกอบกับทางศูนย์ได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีการซื้อขายเพื่อรับคิวการฉีดวัคซีนของประชาชน จึงแจ้งความดำเนินคดี จนนำสู่การจับกุมตัวการสำคัญได้ พบผู้ต้องหาทั้งหมด เจ็ด คน คือ หนึ่ง นางสาวภคมลหอมพัก สอง นายวิชยพงษ์ธีระอังคนานนท์ สาม นางสุรินาถปัทมาวิชัยพร สี่ นายจุมพลศรียาภัย ห้า นางสาวมทิตารุ่งสว่าง หก นางสาวกันติมายางทอง เจ็ด นายหทัยชนกบริรักษ์ มีการตั้งสองข้อหาคือ ฉ้อโกง และร่วมกันเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้ในจำนวนผู้ต้องหา เจ็ด รายนี้ พบว่ามี สอง ราย เป็นคนคีย์ข้อมูลที่ศูนย์ฉีด ส่วนอีก ห้า คน เป็นคนจัดหาประชาชนมาฉีด ผู้ต้องหาหญิงกล่าวว่า เดิมทีใส่ชื่อในระบบ เพราะต้องการช่วยเหลือคนรู้จักและเพื่อน เพราะในช่วงนั้นวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยไม่มากนัก จึงอยากให้เพื่อนได้รับวัคซีนเร็วขึ้น โดยไม่ได้รับเงิน แต่เนื่องจากมีเพื่อนบอกต่อกันไป จึงมีคนมาคอยช่วยเหลือ และบอกว่าจะให้เงิน รับรายละ สองร้อย บาท ส่วนที่ว่ารับรายละ หนึ่งพัน บาทนั้น เป็นการบวกเพิ่มกันเองเป็นทอดๆ รายได้ที่ได้รับมาราว สามถึงสี่ ล้านบาท เงินที่ได้มานั้นนำไปใช้หนี้ เพราะเงินที่ได้รับจากการทำงานที่ศูนย์วัคซีนบางซื่อวันละ ห้าร้อย บาท ไม่เพียงพอ เหตุของการทุจริต ผู้ต้องหากล่าวว่า เริ่มแรกใส่ชื่อคนอื่นเพิ่มในระบบ เพราะต้องการช่วยเหลือคนรู้จักและเพื่อน เพราะช่วงนั้นวัคซีนเข้าประเทศไทยไม่มาก จึงอยากให้เพื่อนได้รับวัคซีนเร็วขึ้น โดยไม่ได้รับเงิน แต่เนื่องจากมีเพื่อนบอกต่อกันไป จึงมีคนมาให้ช่วย และเสนอว่าจะให้เงิน จึงรับรายละ สองร้อย บาท ส่วนที่ว่ารับรายละ หนึ่งพัน บาทนั้น เป็นการบวกเพิ่มกันไปเอง เงินที่ได้รับมานั้น ราว สามถึงสี่ ล้านบาท จึงนำเงินไปใช้หนี้ เพราะว่าเงินที่ได้รับจากศูนย์วัคซีนบางซื่อ วันละ ห้าร้อย บาทไม่เพียงพอ ดังนั้น จุดจบของคนโกง คือต้องถูกดำเนินคดี และติดคุก การแก้ไขของรัฐบาล นายอนุทินกล่าวว่า การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ถือเป็นภาระและหน้าที่ของรัฐบาล ที่จะต้องดูแลประชาชนคนไทยทุกคน ตลอดจนบุคคลสัญชาติอื่นที่พำนักอยู่ในประเทศไทย โดยรัฐบาลจัดหาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายใดๆก็ตาม ทั้งตัววัคซีน การฉีด อุปกรณ์การฉีดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องตลอดจนการดูแลหากมีอาการข้างเคียง การเฝ้าระวังสังเกตอาการทุกอย่าง เป็นภาระ เป็นค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบทั้งสิ้น ผู้ที่กระทำความผิดจะต้องได้รับการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด และขอให้ประชาชนทุกคนที่มารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นสถานบริการที่ไหนก็ตาม ต้องไม่ยอมรับการเรียกรับใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบุคคลอื่น หากพบการเรียกร้องผลประโยชน์ ให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์การฉีดวัคซีนทุกแห่งของภาครัฐ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อในยามสถานการณ์วิกฤตโรคโควิด สิบเก้า
สำหรับการแก้ปัญหาการทุจริตวัคซีนฉบับนพลนะคะ หนึ่ง มีนโยบายสนับสนุนให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงวัคซีนในจังหวัดที่อาศัย โดยเฉพาะได้รับวัคซีนฟรีและมีคุณภาพอย่างเร็วที่สุดค่ะ สอง การจัดหาวัคซีนและจุดบริการในการรับวัคซีนให้มีปริมาณเพียงพอกับจำนวนประชากร เพื่อป้องกันการทุจริตในการจองคิว เช่น การประสานงานกับหน่วยงานที่รับผิดชอบไปยังโรงพยาบาลสุขภาพชุมชน สาม การจัดการฉีดวัคซีนโดยให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนได้โดยเพียงบัตรประชาชนแค่หนึ่งใบ และเมื่อมีการลงทะเบียนแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการนัดวันและเวลาในการฉีดวัคซีนอย่างชัดเจน โดยประชาชนสามารถดำเนินการลงทะเบียนฉีดวัคซีน และรับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลใกล้บ้านค่ะ สี่ การประชาสัมพันธ์ในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเสียงตามสายในชุมชน การออกข่าวทางโทรทัศน์ วิทยุ โพสต์ตามสื่อออนไลน์ และผู้นำชุมชนกับกลุ่มอสม ลงพื้นที่ในการสำรวจสมาชิกภายในชุมชนร่วมด้วย การแก้ปัญหาโดยการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ความพอประมาณ จากข่าวจะเห็นได้ว่า ผู้กระทำความผิดขาดความพอประมาณต้องการเงินมาใช้หนี้ จึงได้ทำการทุจริตวัคซีน เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น จึงควรมีความตระหนักในเรื่องของความพอประมาณ คือความพอดีต่อความจำเป็น ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป และเหมาะสมกับฐานะของตนเอง สังคม สิ่งแวดล้อม รวมทั้งวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น จะต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผล ผู้ต้องหาให้เหตุผลว่าต้องการทำเพียงช่วยเหลือเพื่อนเท่านั้น แต่ภายหลังต้องการรับเงิน เพราะเงินที่ได้จากการทำงานไม่เพียงพอต่อการใช้หนี้ โดยไม่นึกถึงผลกระทบต่อการทำงานและชีวิตในอนาคต ที่อาจโดนดำเนินคดีทางกฎหมายได้ จึงควรตระหนักถึงเรื่องของความมีเหตุผล คือการทำตามเหตุและรู้ผลที่จะตามมา โดยการใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ มีการดำเนินเรื่องต่างๆ อย่างมีเหตุผลตามหลักวิชาการ หลักกฎหมาย หลักศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นอย่างรอบรู้และรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี จากข่าวจะเห็นได้ว่าวัคซีนเข้ามาในประเทศไม่มาก ผู้ต้องหาจึงอยากให้เพื่อนได้รับวัคซีนเร็ว โดยไม่ได้รับเงิน แต่เนื่องจากมีเพื่อนบอกต่อ จึงมีคนมาขอให้ช่วยและเสนอให้เงิน แสดงให้เห็นว่าผู้ต้องหาไม่มีสติ พร้อมต่อความยั่วยุ จึงควรตระหนักเรื่องระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือการมีสติ พร้อมต่อความยั่วยุ พร้อมต่อสังคมเปลี่ยน พร้อมต่อการสูญเสียอื่นๆ การเตรียมตัวให้พร้อม รับต่อผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงที เงื่อนไขคุณธรรม การที่ผู้ต้องหาทุจริตเพิ่มจำนวนผู้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยมีการเก็บเงินค่าหัวเพิ่ม แต่เป็นวัคซีนที่รัฐบาลจัดหาให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นการขาดคุณธรรมอย่างยิ่ง ผู้ต้องหาจึงควรตระหนักในคุณธรรม รู้ผิดชอบชั่วดี ใช้สติปัญญาอย่างถูกต้องเหมาะสมในการดำเนินชีวิต และด้านการกระทำ คือมีการขยันหมั่นเพียร อดทน ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ รู้จักแบ่งปัน และรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม เงื่อนไขความรู้ ผู้ต้องหากระทำความผิดโดยไม่คำนึงถึงกฎหมาย แสดงให้เห็นว่าผู้ต้องหาขาดความรู้ จึงควรส่งเสริมความรู้ ประกอบด้วยการฝึกตนให้มีความรู้รอบคอบเกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน นอกจากนี้ยังมีความรอบคอบและระมัดระวังที่จะนำความรู้ต่างๆนั้นมาพิจารณาใช้เชื่อมโยงเพื่อประกอบการวางแผนในการปฏิบัติตน
การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนของสังคมไทย ในการนำไปปฏิบัติจริง ประชาชนไทยจะมีความตื่นตัวต่อการทุจริตมากขึ้น การให้ความสำคัญต่อข่าวสารและตระหนักถึงผลกระทบของการทุจริตมากขึ้น มีการแสดงออกถึงการต่อต้านทุจริตทั้งในชีวิตประจำวัน และการแสดงออกผ่านสื่อสาธารณะ และสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ กระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมว่าการทุจริตเป็นพฤติกรรมที่นอกจากผิดกฎหมาย และยังทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติแล้ว ยังเป็นพฤติกรรมที่ผิดจริยธรรม ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม ประชาชนจะเริ่มเรียนรู้การปรับเปลี่ยนฐานความคิดที่ทำให้สามารถแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมได้ วัฒนธรรมทางสังคมที่มีฐานอยู่บนหลักความปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะหล่อหลอมให้ประชาชนไม่กระทำทุจริต เนื่องจากมีพื้นฐานจิตที่พอเพียง มีความละอายต่อการทุจริต ประพฤติมิชอบ และไม่ยอมให้ผู้อื่นกระทำทุจริต อันส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสังคมส่วนรวม